มาตรการลดค่าครองชีพ 2 ระลอกที่รัฐบาลประกาศในช่วงปลายปี 2568 ได้แก่การปรับลดค่าไฟฟ้ารอบเดือนมกราคมถึงเมษายน 2569 เหลือ 3.88 บาทต่อหน่วย และนโยบายรถไฟฟ้า 40 บาทตลอดวันสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีแดง คลอดออกมาในฐานะมาตรการช่วยเหลือประชาชนเพื่อตอบโจทย์นโยบายลดภาระค่าครองชีพของรัฐบาล แต่ในบริบทการเมืองที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนการยุบสภาผู้แทนราษฎร มาตรการเหล่านี้กลับสะท้อนมิติทางการเมืองที่ลึกยิ่งกว่า เพราะเป็นช่วงเวลาที่พรรคการเมืองต่างเร่งฟื้นคะแนนนิยมและจัดท่าทางสู่การเลือกตั้งใหญ่ในปี 2569 การปรับลดค่าไฟฟ้าจากอัตราตรึง 3.94 บาทต่อหน่วยเหลือ 3.88 บาทต่อหน่วย แม้จะเป็นตัวเลขที่ลดลงไม่มากนัก แต่มีนัยยะในเชิงสัญลักษณ์ว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าตามสัญญาลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนในฐานะที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ขณะที่นโยบายรถไฟฟ้า 40 บาทตลอดวัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2568 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2569 ถือเป็นมาตรการที่สร้างผลกระทบเชิงรูปธรรมชัดเจนกว่ามาก เพราะช่วยลดค่าใช้จ่ายทุกวันให้กับผู้ใช้บริการขนส่งสาธารณะในเขตเมือง โดยให้เดินทางเชื่อมต่อระหว่างสายสีม่วงกับสายสีแดงได้ไม่จำกัดเที่ยว เก็บค่าโดยสารสูงสุดวันละไม่เกิน 40 บาทสำหรับประชาชนทั่วไป และ 30 บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรเมืองที่มีความสำคัญต่อการเลือกตั้ง
หลาย ๆ อย่างก็เพียงอยากได้คะแนนเสียง
การออกมาตรการทั้งสองจังหวะนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลต้องการเร่งสร้างคะแนนนิยมในโค้งสุดท้ายก่อนยุบสภา โดยเฉพาะเมื่อนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรียืนยันแล้วว่าจะยุบสภาไม่เกินวันที่ 31 มกราคม 2569 การออกนโยบายที่มองเห็นผลได้ทันทีจึงดูสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่ต้องการสร้างบรรยากาศบวกก่อนเข้าสู่ช่วงหาเสียงอย่างเป็นทางการ จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มาตรการเหล่านี้จะถูกมองว่าเป็นการโหมประชานิยมเพื่อสร้างความประทับใจช่วงสุดท้าย แม้รัฐบาลจะย้ำว่าเป็นนโยบายช่วยเหลือประชาชนตามเจตนารมณ์ตั้งแต่แรกก็ตาม ในเชิงยุทธศาสตร์พรรคภูมิใจไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลมีเหตุผลชัดเจนในการผลักดันมาตรการลักษณะนี้ เพราะเป็นโอกาสในการเจาะฐานเสียงคนเมืองที่พรรคยังมีข้อจำกัดมายาวนาน แม้ภูมิใจไทยจะมีฐานเสียงในต่างจังหวัดจำนวนมาก และได้รับแรงสนับสนุนจากเครือข่ายบ้านใหญ่หลายพื้นที่ แต่การจะผลักดันให้นายอนุทินกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งจำเป็นต้องมีจำนวนสสมากกว่าที่เคย โดยเฉพาะสสบัญชีรายชื่อที่พรรคตั้งเป้าไว้อย่างน้อย 20 คนขึ้นไป การสร้างผลลัพธ์เชิงบวกในเมืองจึงเป็นภารกิจที่ขาดไม่ได้ เพราะคะแนนนิยมของคนเมืองจะเป็นตัวแปรสำคัญในการเพิ่มจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งเป็นฐานเสียงที่พรรคยังขยายได้อีกมาก นโยบายรถไฟฟ้า 40 บาท ซึ่งเป็นประเด็นที่เข้าถึงชีวิตประจำวันของคนเมืองโดยตรง จึงถูกมองว่าเป็นการลงทุนทางการเมืองที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่ามาตรการทั่วไป ในขณะที่การลดค่าไฟแม้จะไม่หวือหวา แต่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งประชาชน ท่ามกลางค่าครองชีพที่กดทับครัวเรือนอยู่ตลอดทั้งปี ท้ายที่สุดมาตรการลดภาระค่าครองชีพที่รัฐบาลปล่อยออกมาแบบต่อเนื่องในจังหวะใกล้ยุบสภา จึงไม่สามารถมองได้เพียงแง่เศรษฐกิจ แต่ยังสะท้อนเกมการเมืองที่กำลังเข้มข้น พรรคภูมิใจไทยกำลังพยายามฟื้นคะแนนและขยายฐานเสียงในเมือง ขณะที่รัฐบาลต้องการสร้างภาพลักษณ์ด้านความตั้งใจทำงานให้ดีพอก่อนยื่นคืนอำนาจให้ประชาชนในคูหาเลือกตั้ง
ดร
คราวนี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญว่ามาตรการประชานิยมปลายวาระจะช่วยพลิกความรู้สึกของประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน
4 เดือน พรรคภูมิใจไทย ต้องได้ดำเนินการอย่างไร เพื่อทำให้เป็นรัฐบาล
หรือจะเป็นเพียงแค่การแก้เกม
4 เดือนนี้นะครับเรา
ที่มาช้าเกินไปในสายตาของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จะ แก้ไขปัญหา เฉพาะหน้า
ที่กำลังจับตาการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
เรื่องปัญหา
ของการเมืองไทย
ปากท้องพี่น้องประชาชน
ในปี 2569
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าน้ำมัน